สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ Pongpuai พบผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการของเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทย จันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง เรามีรอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตีห้าถึงหกโมงเช้า พบกันเป็นประจำ มีปัญหาอะไรฝากถามข้อความมาได้นะครับ แล้วผมก็ ผมมานึกได้แล้วผมตอบผ่านทีวีดาวเทียมนี่แหละ เมื่อวานนี้มีรายมีถามมาท่านหนึ่งเรื่องนิ้วล็อก เรื่องนิ้วล็อกมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ปรากฏในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแนะนำวิธีนวดดึงนิ้วดึงอะไรต่ออะไรใน บริหารนิ้วล็อก แล้วผู้ผู้แนะนำก็น่าเชื่อถือ ตอนนั้นผมพอดีนิ้วล็อก ผมก็นวดตามเขาครับ พอทำไปทำไปสงสัยไม่ถูกวิธีหรือยังไงไม่ทราบมันเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆ ขนาดเอ๊ะอาจจะต้องไปผ่าตรงผ่าตัดอะไรอย่างนั้นละมั้งนะครับ พอดีโชคดีวันหนึ่ง ผมเดินแล้ว เข่ามันเคล็ดนะเจ็บหัวเข่า ผมก็เอาน้ำมันครีมปกติเป็นบาล์มแต่ว่านี่เขาจะเป็นครีม ทาแล้วมันไม่เลอะมันล้างง่าย ก็คือยาหม่องอะยาหม่องแต่ทำเป็นครีม สูตรของเขาก็ผมชอบหน่อยเพราะว่าเขาใส่ยูคาลิป ตอนทาทามก็โล่งจมูกดี ก็ทาที่หัวเข่า ก็ ทาไปทามานะครับหัวเข่าหายปรากฏว่านิ้วล็อกผมหายด้วย นะครับ ก็เอ๊ะยังไงกันก็เสร็จแล้วผมก็ไป อ่านพบในหนังสือเก่าๆสมัยอาจารย์นายแพทย์เสนออินทรสุขศรีครับ ท่านพูดถึงเรื่องนิ้วล็อกเรื่องเจ็บหัวเข่าเนี่ย ท่านบอกว่าก่อนที่จะไปกินยาที่มันอาจจะกัดกระเพาะอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ลองใช้น้ำมันหม่องเนี่ยทาก่อน ทาไม่ต้องมากเช้าเย็นก็พอละ ก็มันจะทำให้หายคลายได้ก็หัวเข่านี่ทราบอยู่แล้ว แต่เผอิญเจ้านิ้วล็อกผมเนี่ยฮะ มันหายไปด้วยกับตอนที่เราเอาครีม ครีมน้ำมันหม่องผมทาเนี่ย แล้วหลังจากนั้นผมก็ พอมันเริ่มจะ นิ้วทำท่าจะล็อกจะล็อกผมก็ เอาน้ำมันหม่องผมเนี่ยทามือ ทาไอ้ตรงนิ้วที่มันจะล็อกครับ มันก็เป็นอันดีเลยนะเดี๋ยวนี้หายละ ไม่มีล็อกอีกเลยแล้วก็ผมก็อยากจะนิดนึง ในอินเทอร์เน็ตวิธีทำนิ้วลงนิ้วล็อกเนี่ยครับถ้าทำแล้วมันไม่หายเลิกนะอย่าไปทำต่อ มันคงอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็เพราะฉะนั้นในอินเทอร์เน็ตนี่บางทีน่าเชื่อถือ ผู้ ผู้สอนน่าเชื่อถือแต่เขาก็คงได้ผลจริงๆมากมันยังคนดูเป็นเยอะแยะหมด นะครับ เอาละตกลงได้ยินเนาะ เรื่องนิ้วล็อกทำอย่างนี้ครับเอาน้ำมันหม่องอะนะ บาล์มทั้งหลายแต่บาล์มมันเหนียวเหนอะเขาไปหาที่เขาเขียนว่าเป็นครีมอะนะครับ ก็จะนวดได้ดี นะ ก็ อย่างนี้ครับ ชื่อยาก็ลองถามข้างหลัง ที่สิบสามสยามไทยก็เคยให้ชื่อยี่ห้อไปละบริษัทเขาอะ เราไม่ได้รับ โฆษณาโฆษณาอะไรมาเราก็มาบอกทางทีวีก็ไม่เหมาะนะครับ ก็เอาเอาอย่างนี้แหละนะตกลงก็ ว่ากัน เรื่องนิ้วล็อกผ่านไปนะ ก็ถามอะไรก็ถามมาหลังไมค์นะครับแล้วก็ผมก็จะตอบให้ ดีกว่ารับโทรศัพท์ผมว่านะ อ่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็มาเข้าเรื่องของเรา สองวันที่แล้วจันทร์กับพุธนะ เอ้ยอังคารกับพุธสิ เราพูดถึง วิธี จะดูแลเจ้า โควิด สิบเก้า เนี่ยครับ เราก็พูดตลอดเวลาว่าวิธีดีที่สุดก็คือการสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย การออกกำลังการอะไรต่ออะไร นะครับ แต่ทีนี้มันมีถึงการออกกำลังกายเนี่ย มันมีตัวที่สามารถขจัด เจ้าไวรัสได้ด้วยภูมิต้านทานร่างกายตัวหนึ่ง ที่เรียกว่า natural killer เอ็น เค เจ้า natural killer นี่มันเป็น เป็น เซลล์เซลล์เม็ดเลือดขาวเป็นน้ำเหลืองอะเซลล์น้ำเหลือง ที่ทำลาย เป็นตัวทำลายที่ใหญ่ยิ่งมากนะครับ มันเป็น natural killer เป็นเพชฌฆาต ตามธรรมชาติเลย มันสามารถขจัดภูมิต้านทานและกับขจัดสิ่งแปลกปลอมพวกไวรัสไวรัสแม้แต่เซลล์ผ่าเหล่าที่จะเป็นมะเร็งมันก็จัดให้นะครับ natural killer เนี่ย แล้วเสร็จแล้ว เวลามันจัดการ natural killer เนี่ยมันมันไม่ได้มันแน่นะไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้กินนะครับ มันไปสั่งให้เซลล์ ที่มันทำท่าไม่ดีสำหรับร่างกายให้ตาย มันสั่งให้เซลล์ระเบิดได้ครับ แล้วมันก็ดูแล ให้เซลล์ใหม่ให้เกิดมาแทนเซลล์เดิม ซึ่งมีสุขภาพดีไม่มีไวรัสไม่มีสิ่งแปลกปลอม เหมือนเดิมทุกประการเนี่ย เป็นหน้าที่ของ natural killer เดี๋ยวฟังแล้วเดี๋ยวเอาเอาเอาเริ่มเริ่มหน่อยๆให้พอพอเป็นกระแสนะ ระบบภูมิต้านทานร่างกายของเราเนี่ย ถ้ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะครับเรื่องแรก ก็จะมีการตรวจตรา ก่อนที่จะเกิดเรื่องพวกนี้เจ้า มันมีหน่วยลาดหน่วยลาดตระเวนหน่วยลาดตระเวนร่างกายทำให้นะครับเขาเรียกว่า macrophage macrophage นี่คือเซลล์กินเซลล์นะ เวลาจะขจัดสิ่งแปลกปลอมไม่ใช้วิธีกินหรอก จะ macrophage แล้วเวลามันเข้ามากินเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดปรากฏว่าเจ้าสิ่งแปลกปลอมมันมากมายสาหัสมากมายเจ้าแมคโครฟาจรู้สึก กินไม่หมด กินไม่หมด ระหว่างที่มันทำงานนะครับมันก็จะ ส่ง สารออกมานะครับ พวกเขาเรียกแอนโทไครแอนโทไครแต่สมัยผม สมัยผมนู้นนหลายสิบปีนะ ส่วนมากเราก็จะนึกถึง ฮิสตามีนครับ ฮิสตามีนนี่ถ้ามาพอเหมาะพอเหมาะนี่จะดีแต่เยอะไปเราจะแพ้มัน คือฮิสตามีนมันพอมันออกมามันกระตุ้นเลยส่งสัญญาณไปยังประสาท ว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา เพื่ออะไร เพื่อให้ ศูนย์ควบคุมร่างกายเราทำอุณหภูมิให้สูงขึ้น นะครับ ทำอุณหภูมิให้สูงขึ้นพอสักอุณหภูมิสัก สามสิบเจ็ดกว่าคือเป็นไข้หน่อยๆเนี่ย ร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลย แล้วก็เหมือนกับเปิดสัญญาณเตือนภัย เจ้าพวกนี้ก็พลูออกมาจากต่อมน้ำเหลืองเยอะแยะหมดเพื่อจะทำลาย เจ้าสิ่งแปลกปลอม นะครับ แต่ไอ้พวกนี้เวลามันออกมานะเขาเรียก T T cell T cell มันออกมามันจัดการ พอ T cell จัดการแล้วมันเกิดเอ้ยยังไม่ไหว มันก็จะมี T helper อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว T helper นี่มันบอกว่าไอ้ตัวนี้มันน่ากลัว มันก็จะ ส่ง คือ copy นะครับส่ง สารพันธุกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ร่างกายมัน ชักสงสัยว่ามันจะมาอาจจะมาทำร้ายเราอีก เจ้า T helper เนี่ยครับ ก็จะส่งไปยัง B cell B cell ก็จะไปสร้าง ภูมิต้านทานที่เรียก antibody ภาษาฝรั่งก็ ไอ จี immunoglobulin เอาละมันชักเลอะไปชักเจอไปละ แต่ระหว่างนี้ครับ ที่สั่งแอนติบอดีอะไรต่ออะไร ก็เจ้า natural killer ที่มันออกมาเป็นประจำอยู่แล้วมันก็ออกมา ไอ้ตัวนี้ เป็นตัวที่สามารถขจัดเซลล์มะเร็ง ขจัดไวรัสขจัดอะไรได้หมด โดยเฉพาะอะไรที่ไปเจริญในเซลล์เนี่ย คือเจ้า natural killer มันสามารถสั่งให้เซลล์ผิดปกติพวกนี้ฆ่าตัวตาย เพื่อให้เอาเซลล์ตัวใหม่มาเกิดแทน นะครับ ถ้าใครตามคงตามชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอเราก็คงจะ ได้ยินครับที่ผมพูดเสมอๆว่ามนุษย์เนี่ย เกิดด้วยเซลล์เล็กๆรวมกันเป็นตัวตนเราเนี่ย หกสิบล้านล้านเซลล์เซลล์เล็กๆเล็กๆที่ส่องด้วย ต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับเซลล์ทุกเซลล์เนี่ย มีเซลล์ต้นกำเนิดไม่เหมือนกัน ถูกสั่งมาตั้งแต่เราเกิดแล้ว ว่า แกน่าต้อง แบ่งเซลล์แล้วให้ปรับเซลล์ให้เป็นคุณสมบัติของ เจ้าที่มีอยู่เช่น แกเป็นเซลล์ลูกตา เซลล์พวกนี้ก็จะแบ่งตัวไปลักษณะให้เป็นลูกตา เป็นกล้ามเนื้อหัวใจเป็นอะไรมันมันสั่งด้วยเขาเรียกเซลล์ต้นกำเนิดสเต็มเซลล์ อันนี้ทางศาสนาพุทธก็เราบอกว่า เซลล์พวกนี้มี ความเป็นตัวตนของตัวเอง มีธาตุรู้ที่เรียกวิญญาณ กำหนดให้ว่าไปเป็นอะไรอะไรนะครับ นะ มันก็ประหลาดจริงๆของเรามีนะครับ ในพระไตรปิฎกเลยล่ะ ที่ว่า ปฐมพลัง ไอ้ที่ต้นกำเนิดมนุษย์เนี่ยนะครับ มันก็จะมี <coughs> เชื้อจาก ผู้ชาย กับพ่อ ไปผสมกับไข่ของแม่นะครับ ออกมาเป็นเซลล์เล็กๆนะครับ แล้วเจ้าเซลล์เล็กๆนี่ก็ค่อยๆแบ่งตัว นะ แบ่งตัวเรื่อยๆมาจนเป็นมนุษย์เนี่ยครับจากเซลล์ตัวนี้เดียวที่ส่องส่องกล้องถึงจะเห็นเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ทุกอย่างถูกกำหนดหมดละพระพุทธองค์ถึงบอกว่า พวกเราเนี่ย มีการเกิดดับตลอดเวลาก็เดี๋ยวนี้ก็ยังเกิดดับตลอดเวลานะครับ แค่หนึ่งนาทีต่อมาเราก็เป็นคนใหม่ละเซลล์ใหม่หมดทุกอัน นะครับเซลล์ที่ตายเซลล์ใหม่เกิดแทนเนี่ยถ้าตามนักวิทยาศาสตร์สมัยนี้นะ ใช้เวลาสองปีครึ่ง เราจะเป็นเซลล์ใหม่ทั้งตัวเลยครับของเดิมไม่มีละ นะ นักวิทยาศาสตร์ของอเมริกันเขาบอกว่าเราเนี่ยเหมือนกับ สายน้ำไหลผ่าน คือ มันเราคิดว่ามันเป็นน้ำเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ความจริงน้ำเดิมที่เราเห็นน่ะมันไหลไปละ มันสารมี สายน้ำใหม่ไหลมาแทนตลอดเรามนุษย์เหมือนกันครับ มีเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา นะ เพราะฉะนั้น วินาทีนี้ เราชื่อนี้แต่ความจริง ไอ้ส่วนประกอบของคนที่ชื่อนี้มันไปหมดละ มันมีตัวใหม่มาแทนหมดละนะครับ ก็อันนี้คือ ลักษณะของ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดานะนะ <laughs> ก็ ก็ว่ากันอ่ะเสร็จแล้ว เราก็มาดูเจ้า natural killer เนี่ยครับ ร่างกายสร้างขึ้นมาให้ตรวจตรา การเกิดดับของเซลล์ครับ คือเซลล์พอมันจะแก่ตัวเนี่ยร่างกายจะขจัดทิ้งหมดนะครับเอาแต่เซลล์หนุ่มสาวเกิดใหม่มาแทนเสมอ แต่ระหว่างการเกิดการตายการเกิดแทนเนี่ยอาจจะมีเซลล์บางบางชุด ออกมาในลักษณะที่ผิดผิดแผกไปอะนะพอผิดแผกไปแล้วเป็นไง มันอาจจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้เลยนะ เออมันอาจจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้แล้วทำไง จาก natural killer ก็สั่งให้ตายแล้วให้เกิดใหม่ เอาเกิดใหม่แล้วมันก็มาตรวจตรา ตามหลักการของนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์โลกเนี่ย การเกิดอย่างนี้นะครับมีเซลล์ที่พร้อมที่จะเป็นมะเร็งอยู่สักสี่ห้า สี่ห้าพันเซลล์ เสมอ ซึ่งเจ้า natural killer เนี่ยมันก็ตรวจตราแล้วจัดการให้ ในขณะเดียวกันกับสิ่งแปลกปลอมโดยเฉพาะไวรัสเนี่ยครับ เจ้า natural killer มันจัดการหมดทำไม เพราะว่าเจ้า เจ้าไวรัสนี่นะครับ ก็อย่างที่เราว่ากัน มันเป็นสารประกอบของโปรตีน โปรตีนนะครับ รวมกันมาเป็นเรียกว่า อาร์ เอ็น เอ แล้วก็จะมีไขมัน ฝรั่งเรียกไลพิดบางๆไปหุ้มมันไว้ แค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากเรา พูดถึงว่าสิ่งมีชีวิตต้องประกอบด้วยเซลล์ เจ้าไวรัสไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เพราะมันยังไม่เป็นเซลล์ ยังไม่เป็นเซลล์ คือเซลล์ก็มีไข่ขาวไข่แดงอย่างนี้ครับ แล้วก็มีองค์ประกอบครบถ้วนที่จะแบ่งเซลล์ไปต่อไป แต่ไวรัสนี่มันมายังไงก็ไม่รู้แหละ มันมาแต่ อาร์ เอ็น เอ คือสารพันธุกรรม กับไขมันที่หุ้มมัน มันไม่สามารถขยายตัวอะไรได้เลย นอกจากอย่างนี้ครับ มันต้องไปอยู่บนชีวิตอยู่เซลล์ของคนอื่น เช่นเจ้าโควิดโควิดเนี่ย โควิดมันเข้ามาในตัวเรานะ แล้วมันก็เข้าไปใน มันชอบไปที่ เนื้อเยื่อของปอด นะครับ โดยเฉพาะถุงลม พอมันเข้าไปมันก็เข้าไปแล้วก็ มันก็แทงตัวมันนะ เข้าไปใน เซลล์ ของเนื้อเยื่อ เสร็จแล้วมันก็สั่ง มันก็ส่งโค้ด ส่งโค้ดของมันให้เซลล์ของเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อ ปอดเราเนี่ยครับ สร้าง สารพันธุกรรมแบบมัน <laughs> แบบมันทุกประการก็คือ มันก็คือการเจริญพันธุ์แบบมันไม่ได้มันไม่ได้ทำเอง มันไปให้คนอื่นทำ อย่างเงี้ยเป็นละเป็นพฤติกรรมของ พาราไซต์ <laughs> พาราไซต์ นะ ก็ แล้วพอมันเจริญในเซลล์มาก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  เซลล์ก็ระเบิด เจ้าสารพันธุกรรมพวกนี้มันก็ไป ไปแทงเข้าไปในเซลล์อื่นอีกแล้วก็ค่อยๆมากขึ้นมากขึ้น ถ้าเราไม่ทำลายมันเราก็จะตาย ตัวที่ดูทำลายที่สุดคือ natural killer อย่างที่ผมว่าเนี่ย มันก็มาตรวจอ้าวไอเซลล์นี่มันเซลล์ไม่เหมือนเซลล์ของเราละมันผ่าเรา ก่อนที่เซลล์จะระเบิดหรือก่อนที่ไวรัสจะเริ่มขยายพันธุ์อะไรเงี้ย natural killer มันก็ฆ่าหมด เพราะฉะนั้น ถ้าเรา มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงโดยเฉพาะมี natural killer ที่เยอะพอ เราได้รับ เจ้า ไวรัสเข้าไปนะครับ บางคนก็จะไม่มีอาการเลย ถ้า natural killer เก่ง มันฆ่าตายหมดแล้วครับ ไม่ต้องรอยา เห็นไหม อย่างเนี้ยมันถึง ทำให้เราพบ พบว่า มีคนจีน คนจีนที่ติดเชื้อเยอะแยะ ไม่ตายสัก เกินครึ่ง มากกว่าครึ่ง อันนั้นสมัยยังไม่มียา แต่ทีนี้ พอสมัยใหม่ต่อมาเนี่ยทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นเขาพบยา ก็ทำลาย natural killer เอ้ยไม่ใช่ทำลายเซลล์ไวรัสจำนวนหนึ่งเลยทำให้ natural killer ยิ่ง สบายใหญ่ ก็ผู้คนก็หายหายจาก เจ้าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เยอะนะครับ ก็เอาอย่าเพิ่งทะเลาะกัน ทีนี้ เราก็มาพูดถึงว่าแล้วเราจะสร้าง natural killer ยังไง นะ นอกจากเราออกกำลังกายสร้างภูมิต้านทานต่างๆแล้วนะ ตัวสำคัญก็คือ natural killer เพอ natural killer เป็นอย่างนี้ครับ ไอ้ natural killer เนี่ยมัน มันลาดตระเวนไปทั่วทั้งร่างกายแหละไม่ต้องรอคำสั่งใครทั้งนั้นแหละครับ พอมันเจอเซลล์มะเร็งหรือเซลล์ เซลล์มะเร็งที่อย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะผ่าเรามาสัก สามพัน ถึง ห้าพัน เซลล์เนี่ย natural killer จัดการให้หมดแล้วครับจัดการฆ่าเรียบร้อยหมด รวมทั้งถ้าหาก จะมีไวรัสไปแทรกแซงในเซลล์เราเจ้า natural killer ก็ ฆ่าได้ ฆ่าได้จริงๆ ทีนี้ในคนปกติเนี่ยครับ natural killer ถ้าเรามานับกันจริงๆนะครับ natural killer มาอยู่ประมาณ ห้าพัน ล้านเซลล์ ในตัวเราเนี่ย ห้าพัน ล้านเซลล์โดยปกติ แต่ทีนี้ มีคนจำนวนหนึ่งพอตรวจเข้าไปนะ มีถึงแสนล้านเซลล์เลยนะคือปกติมี ห้าพัน แต่มีบางพวกมนุษย์บางเผ่า สามารถตรวจเข้าไปว่ามีเซลล์ natural killer ถึง หนึ่งแสนล้านเซลล์นะครับ นะ แล้วก็พบขึ้นไปว่าไอ้จำนวนจำนวน natural killer เนี่ยครับ มันขึ้นตรงกับอาหารขึ้นตรงกับอาหาร และ ความเครียดของจิตใจ นะ ความเครียดของจิตใจก็คือว่า natural killer จะแข็งแรงไม่แข็งแรงอยู่กับ สภาพการดำเนินดำรงชีวิตในการรับประทานหา หาอาหารรับประทานว่างั้นเถิดและ จะต้องมีจิตใจที่สงบนะ จิตใจที่สงบ จะภูมิต้านทานพวกนี้ครับ ถ้าหากได้ช่วยมีการช่วยด้วย ทำให้สิ่งแปลกปลอมไม่เยอะ Natural Killer ก็จะสามารถ จัดการได้อย่างยอดเยี่ยม นะครับ ก็มาถึงตรงนี้ครับ มาเน้นว่า เจ้า Natural Killer เนี่ยนะ มันอยู่ อยู่กับจิตใจที่สงบนะ เมื่อกี้นี้ที่ผมบอกว่ามีมนุษย์บางเผ่าสามารถ มี natural killer นับเป็นแสนล้านเซลล์ นะ ปกติเรามี ห้าพัน ล้านเนาะ ห้าพัน ในมนุษย์ทุกวัยมีแหละแต่ถ้าหาก สามารถดูแลอาหารและจิตใจให้ดีๆนะ มีไปถึงแสนล้านเซลล์ เขาพบที่ไหนครับ เขาพบที่ใน พระรามะที่อยู่ที่ภูเขาหิมาลัย พวกนี้ที่สามารถ นั่ง กรรมฐานกลางหิมะ นะครับ สามารถทำให้หัวใจเต้นช้าลงช้าลงเกินเหมือนกับตาย แต่เขาก็อยู่ เวียดนามวิทยาศาสตร์บอกเขาฝึกจน จนมีความสามารถเหมือนกับพวกหมี ที่มันจำศีลได้ที่มันสามารถ หน้าหนาวมันไม่ต้องกินแล้วมันไปนอนทั้งเดือนทั้งเดือน เนี่ยครับ อย่างนี้ก็เป็นเรื่อง ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์มหัศจรรย์อะไรนะนะเป็นเรื่องฝึกเอา ฝึกได้ นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็มาที่นี่ครับพอเรามาถึงอย่างนี้โอ้ เจ้าอารมณ์นี่แหละจะทำให้ natural killer มันเพิ่มได้แล้วมันก็ จะแข็งแรง ในรายการที่กำลังจะพูดถึงโควิด ที่มันจะเข้ามาในร่างกายเรา เราอยู่ได้หายไม่หายก็ natural killer นะครับ ตัวหลักเลย ใช่ไหม ตัวภูมิต้านทาน เวลาเขาแถลงอ่ะ พวกภูมิต้านทานดีนะ ไม่ต้องใช้ยาได้คือติดติดเชื้อแล้ว ไม่แสดงอาการทั้งนั้นไม่มีไข้ไม่มีเคย อีกสิบสี่วันต่อมาไปตรวจใหม่ไม่มีเลยหายหมด ไม่ใช่หายหมดอย่างเดียวตรวจพบภูมิต้านทานร่างกายแอนติบอดีเยอะแยะหมด อันนี้หลักการอันนี้ประเทศจีนและประเทศไทย เราใช้ก่อนใครเลยนะครับ เราเอาคนไข้ที่หายจากโควิด เอามาเอาให้เขาบริจาคโลหิตแล้วเราก็ปั่นเอาเกล็ดเลือด ของเขานะครับ ทำให้บริสุทธิ์ เราเอามารักษา พวกที่ติด เชื้อไวรัสโค วิดหนึ่งหนึ่งเก้าเลย จีนใช้เยอะนะเราก็ใช้ครับ เราเกล็ดเลือดของ คนผู้ป่วยที่หายนะที่มีภูมิต้านทานเอามาใช้ นะ อย่างนี้ครับ เราส่วนมากเราเรียกซีรั่ม นะ อ่ะ พอมาถึงตรงนี้เอาละเรารู้ละ ว่าเจ้าอารมณ์เนี่ย ทำให้ร่างกายสร้าง natural killer ได้เยอะ เราก็จะเข้ามาในชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอจำได้ไหมครับ อที่หนึ่งก็อิทธิบาทสี่อันนี้เราต้องมีจิตที่มั่นคงก่อน เราต้องมีความมุ่งมั่นมีความขยันขันแข็ง นะแล้วก็มีจิตใจสงบ มุ่งมั่นภาคเพียรฝักใฝ่ที่จะ ดูแลร่างกายให้ดีวิมังสาก็ ค้นคว้าวิธีทำตัวให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ลงมา ถึงอารมณ์อที่หนึ่ง อที่สองครับอิทธิบาทสี่อที่หนึ่ง อที่สองก็อารมณ์ไอ้ตรงนี้แหละ ที่เราให้ความ สำคัญมันแล้วมันนี่เราจะเน้นๆเลยว่ามันจะเป็นตัวสร้าง natural killer ตัวที่สามารถทำลายสิ่งแปลกปลอมให้ ร่างกายโดยไม่ต้องรอคำสั่ง รอคำสั่งคืออะไร ถ้าปกติก็ ทหารลาดตระเวนเราชื่อแมคโครฟาจเจอสิ่งแปลกปลอมมันก็กิน ระหว่างที่มันกินมันก็สร้าง ส่งสัญญาณ ไปให้ร่างกายว่ามีสิ่งแปลกปลอมถ้ามันเยอะ สู่ร่างกายก็ส่งเปิดหวอนะครับทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น มีไข้หน่อยๆ ภูมิต้านทานก็สร้างมากขึ้นก็พลูเข้ามาในกระแสโลหิต จัดการกับสิ่งแปลกปลอมแน่นอน ในขณะนั้นเจ้า Natural Killer ก็ทำงาน ดูแลเซลล์ทั้งหลาย ที่มันไม่เข้าท่าเข้าทาง นะถูกโจมตีด้วยไวรัสเมื่อสั่งให้เซลล์ตัวนั้นให้เอ็งตาย <laughs> แล้วก็เอาตัวใหม่มาแทน อย่างนี้ครับ ครับทีนี้เราก็เข้ามาถึงเรื่อง อ ที่สองอารมณ์ ก็อารมณ์เนี่ยครับมันสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างนะ เป็นที่ทำให้เกิด แก่ตายเร็วตายช้าอารมณ์เนี่ยครับ เป็นเรื่องที่เราจะพูดถึง แต่ตอนนี้เราจะพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ